แล้วก็ อานุภาพ เทวานุภาพ บุญบารมี ของบรมโพธิสัตว์ผู้มีบุญทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละมารวมกัน ความอัศจรรย์จึงบังเกิดขึ้นนะจ๊ะ เราก็คงต้องติดตามตอนต่อไป ยุคของพระองค์เนี่ยเป็นยุคที่ มหัศจรรย์จริงๆนะจ๊ะ ไม่มีคนจนเลย มีแต่คนรวยจ้ะ แล้วก็เท่าเทียมกัน มีความเป็นธรรม ในสังคม คนรูปร่างสวยงามมาก คนชรา ไม่มี มีแต่ผู้สูงอายุที่เป็นหนุ่ม นิรันดร์ เป็นหนุ่มเป็นสาว นิรันดร์เหมือนหนุ่มสาวสวรรค์อย่างนั้นแหละ ถ้าหมดอายุขัยก็แวบ หายไปเหมือนชาวสวรรค์อย่างนั้นแหละ ไม่มีซากศพให้เหลือเลย โอ้ ตลอดระยะเวลา 80 สงไขย แสนมหากัปในการสร้างบารมีของพระองค์นะของพระศรีอริยเมตไตรย นอกจากทำด้วยตัวเองเลยยังชวนคนอื่นก็ทำด้วย นี่นะจ๊ะ อย่างต่อเนื่องยาวนานกันทีเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ละท่านที่ติดตามสร้างบารมีกันท่านเนี่ยจึงค่อยๆสั่งสมบุญบารมีไป30 ทัศ ทีละเล็กทีละน้อยมากเข้ามากเข้าอย่างนี้นะ หนักขนาดเลย พอบารมีเต็มเปี่ยมก็ รอคอย ไปเกิดร่วมยุคร่วมสมัยกับ พระองค์ท่านนี้นะ คนมีบุญเกิดพร้อมๆกัน อะไรมันจะเกิดขึ้นล่ะนี่นะอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ อยู่ในยุคกับไขลงตอนปลาย ซึ่งอุปมาเหมือนคนมีบาปเท่ากับบุญบุญเท่ากับปั้น คือบาปมากกว่าบุญมันเยอะ นี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนี่ ความเป็นอยู่อะไรนี่ จึงแตกต่างจากยุคพระศรีอริยเมตไตรยมาก ซึ่งก็อยู่ในช่วงกลับไขลงเหมือนกันแต่ว่ายุคต้น แต่ในยุคปลาย กลับไขลงนี่นะจ๊ะ อย่างนี้ไง เพราะฉะนั้นก็จะมีผู้มีบุญมากๆเป็นพิเศษ บางท่านที่เราได้ยินชื่อจนชินหู ท่านเมณฑกะเศรษฐีท่านเจดินเศรษฐีท่านโชติกะเศรษฐี เศรษฐีที่น้อยรองลงมาก็ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี มหาวาสิกาวิสาขะเป็นต้นเป็นต้น ที่จริงมีหลายท่านเยอะแยะ นี่ยกตัวอย่าง ไม่มากมายเหมือนยุคพระศรีอริยเมตไตรย นี่เนาะ เห็นไหมจ๊ะว่าบุญเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจะสั่งสมเอาไว้ในทุกๆบุญ เหมือนแก้วพระเจ้าจักรพรรดินี่นะจ๊ะ โอ้มหัศจรรย์ทีเดียวแหละ แก้วจักรพรรดิ เวลาดลบันดาลนี่ สมมติจีวรออกมาจากดวงแก้วเลยจ้ะ
โอ้
ปุ๊บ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 ไปเลย
โอ้ โอ้
อาหารกับปุ๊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 บ้
โอ
สารพัดนึก
โอ้
นี่แก้วมณีโชติรส
ครับ
นี่นะแล้วอย่าตกใจถ้าเกิดออกมาอย่างนี้มั่ง
อ๋อ สาธุ
<laughs>
โอ้
เมื่อสุริรุจิพราหมณ์บรมโพธิสัตว์ได้ทำการถวาย มหาทานแด่พระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า และเหล่าพระสาวกกว่าแสนโกฏรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงทำการอนุโมทนา และทำการตรวจดูถึงอานิสงส์จากการถวายมหาทานในครั้งนี้ว่า พราหมณ์ผู้นี้เนี่ย ได้ถวายมหาทานแด่เราและเหล่าพระสาวกมากถึงเพียงนี้ ในการต่อไปเขาจักได้ไปบังเกิดเป็นอะไร
โอ้
อย่าลืมว่าท่านสุรุจิพราหมณ์บรมบริษัท ท่านผ่านการอธิษฐานในใจ ตั้งความปรารถนาในใจและ เปล่งวาจามาแล้วนะจ๊ะ
ครับผม
นี่อยู่ในช่วงพุทธพยากรณ์ไอ้ตรงนั้นมันเต็มเปี่ยมไปแล้ว
ครับ
ตามทันไหม
ผ่าน
เพราะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็จะตรวจดู ในพุทธญาณ เมื่อพระพุทธองค์ทรงตรวจตาดูด้วยอนาคตังสัญญาณ อันบริสุทธิ์ของพระองค์แล้ว พระองค์ก็ทรงพบว่า ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า สุรุจิพราหมณ์บรมโพธิสัตว์ผู้นี้จักได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่า สมณโคดม
สาธุ
หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้นะจ๊ะ เมื่อพระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็นเหตุการณ์ในอนาคตแล้ว พระองค์ยังทรงประทานพุทธพยากรณ์แก่ สุรุจิพราหมณ์ในการนั้นนั่นเอง มาถึงตรงนี้หลายๆคนก็อาจจะเกิดความสงสัยขึ้นมาว่า ทำไม อันนี้ก็อธิบายไปแล้วนะ พระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงได้ประทานพุทธพยากรณ์ แก่สุรุจิพราหมณ์บรมบริษัท ทั้งๆที่สุรุจิพราหมณ์ยังไม่ได้เปล่งวาจา
ครับ
ทางความปรารถนาในการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อหน้าพระองค์เลย อันนี้ก็อธิบายไปแล้ว
ครับผม
จะได้ไม่เสียเวลานะจ๊ะ ไม่ต้องอธิบายซ้ำเพราะผ่านช่วงนั้นมาแล้ว ตามทันกันไหมจ๊ะ
ผ่านครับ
พระสุรุจิพราหมณ์ได้ฟังคำพยากรณ์จากพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ความปลื้มปิติใจอย่างไม่มีประมาณก็พลันบังเกิดขึ้นมาในทันที และในช่วงนั้นเองสุรุจิพราหมณ์บรมโพธิสัตว์ ก็พลันเกิดความคิดขึ้นมาว่า ในเมื่อเราจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตแล้ว
ครับ
การอยู่ครองเรือนก็ไม่มีประโยชน์
เออ
อะไรสำหรับเราในตอนนี้
โอ้
ตามทันไหมจ๊ะ
ท่านครับ
พระสุรุจิพราหมณ์บรมโพธิสัตว์จึงได้สละทรัพย์สมบัติทั้งหมดออกบวช
สา
นี่จ้า
ธุ โอ้โห
นี่ เมื่อออกบวชแล้วก็ได้ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมอย่างเต็มที่ แต่ว่าแม้ จะบังเกิด บวชในยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สุมังคละพุทธเจ้าหรือพระมังคละพุทธเจ้าก็ตาม ก็ไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เพราะติดที่คำความปรารถนา มันบล็อกเอาไว้ผังนั้นบล็อกเอาไว้
ครับผม
แต่ว่าเปิดให้ได้เข้าถึงอภิญญาสมาบัติ
โอ้ ครับ
นี่อภิญญา5สมาบัติ8ยกเว้น อาสวัคยญาณกันนั่นเองนี่นะ
ครับ
คือทำกิเลสให้หมดยกเว้นตรงนี้ นอกนั้นได้หมด
โอ้
และได้เป็นพิเศษซะด้วย
ครับ
ครั้นละจากโลกนี้ไปแล้วก็ได้ไปบังเกิดอยู่ในพรหมโลก
โอ้
ตามทันไหมจ๊ะ
ท่านครับ
นี่เนาะ เพราะว่าบารมีเลยกี่ขั้นจะเป็นพระอรหันต์
ครับ
และได้รับพุทธพยากรณ์แล้วจะถอยลงมาเป็นพระสาวกก็ไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าเต็มเปี่ยมแล้ว
โอ้ ครับ
เหมือนเราคลอดออกมาจากครรภ์มารดาแล้วเนี่ย
อ่า
กลับเข้าไปอีกได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้หมดสิทธิ์
หมดสิ
หมดสิทธิ์ ยกเว้นโอ้อึ่งอ่างกับนกกระปูด มันพาไปอยู่ด้วยกัน พาอึ่งอ่างครูผู้ใหญ่ไปนะ ไม่มีใครมองหน้าตอนขึ้นบันไดแล้ว พูดจาท่านไหนไม่ทราบนะ พาไปเลยนะ แต่ไปอยู่ในท้อง นกกระปูด <laughs> อมิตภะ <laughs> นี่นะ บางคนเข้าใจผิดนี่นะ ว่า เถรวาท อะไรล่ะ ตัดช่องน้อยแต่พอตัว
เออ
ไม่จริงจ้ะนี่ไง นี่เถรวาท
ครับ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้เป็นพระอรหันตสาวก ก็โปรดสัตว์โลก มวลมนุษยชาติ ไปคนละทางทางละองค์
อ่า ครับผม
เพื่อไปโปรดสัตว์โลก
ครับ
เพราะฉะนั้นใครคิดผิดคิดใหม่ได้
ครับ
แต่คิดใหม่อย่าให้ผิด
ครับ
นี่เนาะ
ครับ
แล้วมหายานจริงๆนี่นะหรือยานใหญ่จริงๆนี่ ไม่เพียงแค่ สงเคราะห์โลกสร้างโรงเรียนโรงพยาบาล หรือ ช่วยเหลือคนยากคนจนอะไรแค่นั้นนะจ๊ะ หรือแค่สวดมนต์ภาวนา
ครับ
ขอถึงอะไรต่างๆนั้น ยังจ้า มหายานแท้ๆเนี่ยนะ พระเดชคุณหลวงปู่นี่แหละ
เออ
ยานใหญ่
โอ้
นั่นแหละบรมยาน
สาธุ
นี่นะ
ครับ
ไม่ใช่ยานย่อยนะ
อ๋อ
ประดุจยานใหญ่ๆ
โอ้
ขนไปทีเดียวหมด แม้จะวาดโลกไปดูสักหน่อยก็หมดเวลา
อาโดน้อยฮะรอระน้อย
อ๋อ นี่นะ
น้อย
อ๋อมหายานจริงๆต้องสู้รบปรบมือพญามาร
โอ้
หมดมารเมื่อไหร่นี่แหละ
ครับ
ขนหมดเลย เอาไปหมดเลย
ครับ
ไม่ธรรมดาหรอก
โอ้
นั่นแหละจ้ะ
ครับ
ของแท้ นี่เนาะ เพราะนั้นเนี่ยคิดผิดคิดใหม่ได้
ครับ
แต่คิดใหม่อย่าให้ผิด
ครับ
คิดใหม่ก็เอาแบบหลวงปู่นี่ไง
ครับ
แล้วมาอยู่ด้วยกันนะ มาเป็นหัวใจดวงเดียวกันนะ
ครับ
หลังจากที่พวกเราได้ฟังเรื่องราวในช่วงที่พระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า สัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ไปบังเกิดเป็นสุรุจิพรามบรมโพธิสัตว์กันไปแล้ว เราก็มาลองฟังกันอีกสักพระชาติหนึ่ง เอาไหม
อ้าว
ซึ่งในพระชาตินี้พระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ไปบังเกิด หมายความว่าก่อนเป็นนี่นะจ๊ะ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ
โอ้
อยู่ในสมัยของพระสุชาตะสัมมาสัมพุทธเจ้า
โอ้
ประดุจท่านสังขะ บรมจักรพรรดิ
โอ้
ที่จะเกิดในยุคหน้าของยุคพระศรีอริยเมตไตร
โอ้
นี่ไง
โอ้
อันนานๆจะมีสักที
โอ้
โอ้ นี่เนาะ
ครับ
อยากฟังไหม
อยากฟังครับ
นี่ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในการนั้น มนุษย์จะมีร่างกายที่สูงใหญ่ และก็มีอายุขัยเฉลี่ยยืนยาวถึง 90,000 ปี
โอ้
นี่เนาะ 90,000 ปี
อ่าฮะ
ยาวที่สุดก็อสงไขยปี
ครับ
อย่างพระวรกายของ พระสุชาตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์ทรงมีความสูงถึง50 ศอกหรือสูงประมาณ15 เมตรเลยทีเดียว
โอ้
อันนี้ในอรรถกถาจารย์นะจ๊ะ
ครับผม
นี่นะ แต่ยักษ์ปกติถ้าไม่เนรมิตกายเนี่ย สูงกว่าหน้าชั้นตอนยืนนี่2 เท่าครึ่ง
โอ้
เอาหน้าชั้นแล้วก็ต่อหัวหน้าชั้น แล้วก็ไปครึ่ง
อ๋อ
แล้วหัวหน้าชั้นประมาณหน้าแข้ง หน้าแข้งยักษ์พอดียักษ์กำลังดีดได้สบายเลย <laughs> เอาไปลองเทียบดูความสูง ซึ่งในยุคสมัยของพระสุชาตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตรถึง3 ครั้งด้วยกัน
ครับ
โดยในครั้งแรกได้มีผู้บรรลุธรรมมากถึง80 โกฏ
อืม
ประมาณเท่าไหร่นะจ๊ะ800 ล้านคน ซึ่งในครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่มีผู้บรรลุธรรมมากที่สุด
อืมโอ้โห
นี่
โอ้
เราฟังแสนโกฏรูปมาแล้ว
โอ้
อันนี้ถือว่า น่าจิบจิบอันนี้หน่อย นี่เนาะ
ครับ
<laughs> ส่วนในครั้งที่สอง <laughs> พระ อะไรจ๊ะ
สุชาตะ
อ่านดังๆนักเรียนดังๆ สัมมาสัมพุทธเจ้าถูกต้องจ้ะ ทรงแสดงธรรมในช่วงที่พระพุทธองค์ ทรงเสด็จไปจำพรรษาอยู่บนเทวโลก
โอ้
ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรา คือพระสมณโคดม พุทธเจ้านี่นะจ๊ะ ก็เคยเสด็จไปจำพรรษาเพื่อแสดงธรรมโปรดพุทธมารดา ที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เหมือนกัน
ครับ
สำหรับการแสดงพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตรในครั้งที่สองนี้
ครับ
ได้มีผู้บรรลุธรรมอีกประมาณ 3,700,000 คน
จ้า
นี่จ้ะ นี่จ้ะสาธุจ้ะ นี่นะ
ครับ
จำภาษาที่ดาวดึงส์
เออ
ยังจำได้ไหม
ครับคล้ายครับคลา
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้เนี่ยที่เคยไปจำพรรษาที่ดาวดึงส์
ครับ
แล้วตอนเสด็จลงมาจากดาวดึงส์เนี่ย ใครจำ